เราไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดที่ 10 วันอาทิตย์ที่ผ่านมาคู่น่าสนใจอยู่ที่สนามเซนต์แมรี่ครับเซาแธมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีเกมนี้เป็นฝั่งทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่านะครับบุกมาเอาชนะไป2-0นะครับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 10 ของฤดูกาลนะครับคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานักบุญเซาแธมป์ตันครับเปิดสนามเซนต์แมรี่รับการเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีคู่นี้ปรากฏว่าทีมเยือนทำได้ดีกว่านะครับบุกมาเอาชนะไป2-0นะครับโดยได้ประตูจากเอเดนอาซานาทีที่ 6 เท่านั้นและก็ครึ่งหลังเนี่ยมาบวกได้อีก1ประตูนาทีที่ 55 จากเดียโก้คอสตาก็เป็นอาซาในที่แอสซิสต์ด้วยนะครับรวมไปถึงยิง1จ่าย1เลยทีเดียวนะครับผลงานโดดเด่นมากในเกมที่ผ่านมาชัยชนะนัดนี้ครับทำให้เชลซีเก็บเพิ่มเป็น 22 คะแนนจาก 10 นัดรั้งอันดับที่ 4 ของตารางนะครับแต้มตามหลัง 3 ทีมกลุ่มนำนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้อาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลครับที่มี 23 คะแนนเท่ากันต่างกันแค่ประตูได้เสียนะครับห่างเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นเองนะครับเซาแธมป์ตันมี 13 คะแนนครับเท่าเดิมอยู่อันดับที่ 9 ของตารางขณะที่ผลอีกคู่หนึ่งครับที่แข่งขันไปเมื่อวันที่ผ่านมานั้นเป็นเอเวอร์ตันนะครับที่เปิดกูดิสันพาร์คเอาชนะไป2-0เอาชนะเวสต์แฮมไปนะครับได้ประตูจากโรเมลูลูกากูแล้วก็ลอสบาร์กลีนเองนะครับ คะแนนบนหัวตารางของพรีเมียร์ลีกนั้นน่าสนใจเป็นอย่างมากครับอันดับ1ถึง3มีคะแนนเท่ากันส่วนอันดับ4เป็นเชลซีนี่ตามหลังมี1คะแนนเท่านั้นนะครับและก็อันดับ5นั้นคือสเปอร์ตามหลังทีมจ่าฝูงเพียงแค่3คะแนนเท่านั้นเองนะครับ